ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูงาน cut หรืองานตัดในแนวของทรงมอส หรือเป็นมอส basic หรือมอสพื้นฐานนะครับ guideline เกณฑ์นะครับโซนซิกหน้าเราวางอยู่ระดับคางนะครับสองนะครับก็คือด้านใบหูก็อยู่ระดับบ่าสามก็คือ long hair หรือด้านลักษณะกึ่งลักษณะของด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือการทำงานหรือการวางรูปกรอบในกึ่งลักษณะของการตัดหรือการซอย หรือการไล่ทรงในลักษณะของแนวของทรงมอสหรือเป็นมอสพื้นฐานหรือมอส basic นะครับ จากขอบลายชายแนวที่เรา cut หรือตัดไว้ เรานำพานะครับมาเป็น guideline ก็เป็นแนวนะครับ หรือเป็น pattern นะครับ โดยการวางนะครับหรือเก็บนะครับทีละชั้นนะครับ หรือวางทีละ step หรือ run ทีละ section เพื่อให้กรอบลายชายแนวลักษณะของทรงออกมา ได้โค้งมนหรือลักษณะของรูปลักษณ์ หรือการตัดหรือลักษณะของงานดีไซน์นะครับ การนำพาหรือการเอาเทคนิคหรือการเอา cut เนี่ยนะครับ เราประยุกต์มาตั้งแต่อดีตกาลนะครับ ความหมายของมอสก็คือนะครับอดีตกาลทรงมอสก็คือเป็นทรงอมตะที่นะครับที่เขานิยมใช้นะครับ แต่นะครับณปัจจุบันนะครับเรามาไล่หรือมาซอยนะครับหรือมาสไลด์นะครับหรือลักษณะของการใช้ใบมีดเหลาลักษณะของปลาย หรือใช้กรรไกรดิวหรือเจาะนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเป็นทรงมอสหรือเป็นทรงมอสสไลด์ที่นิยมในลักษณะของสาววัยรุ่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูในโซนของซิกด้านหลังนะครับ เรามีการถามน้องนางแบบเขาว่าสั้นยาวอยู่ขนาดไหนนะครับเขาบอกว่าเขาขอตัดอยู่ประมาณสักสามหรือสี่นิ้วนะครับของความยาวด้านหลังโอเคนะครับ ตรงนี้เราจัดให้นะครับ จากการวางกรอบนะครับหรือ guideline ในโซนของซิกด้านหน้า จากการถัดฐานในโซนของซิกด้านหลัง จากการวางลายแนวหรือลักษณะโซนของด้านโค้ง หรือลักษณะของการมน อันนี้เป็นแนวของ basic หรือพื้นฐานนะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามารับชม ลองฝึกฝนดูนะครับหนึ่งนะครับอยู่ระดับคางสองนะครับอยู่บ่านะครับสามก็คือ long hair หรือด้านหลังนะครับสี่ก็คือการตัดโค้งมนนะครับห้านะครับก็คือการไล่หรือลักษณะของการตัดตามรูปตัว U นะครับอันนี้ก็คือหลักการ บางท่านที่ต้องการเป็นกึ่งของ straight หรือเป็นแนวเส้นตรง เราก็ตัดเส้นตรง บางท่านที่ต้องการลักษณะของเป็นการตัว V นะครับเราก็ตัดเป็นตัวแหลมเป็นตัว V เข้าชนหาช่วงบ่า แต่บางท่านที่อย่างที่เห็นนี่นะครับนะหรือนางแบบคนนี้เขาต้องการโค้งมน หรือลักษณะเป็นตัว U เราก็โค้งมนตามตัว U นะครับ ส่วนนะครับหลายท่านที่ต้องการสไลด์ เราสามารถที่ใช้กรรไกรฟัน หรือใช้กรรไกรสไลด์นะครับ หรือใช้ใบมีดก็ได้นะครับเหลาปลายนิดนึง อันนี้ก็จะกลายเป็นลักษณะทรงมอสหรือเป็นมอสสไลด์นะครับ เราสามารถ apply หรือดัดแปลงนะครับในลักษณะของงานดัดผม ในกึ่งของแนวดิจิตอล ความหมายของอ๊อดก็คือการดัดไฟฟ้านะครับ อาจจะเป็นลักษณะดัดปลายยืดโคนนะครับ หรือการทำงานในรูปแบบของเทคนิคนะครับต่างๆ ท่านก็สามารถที่จะ apply หรือดัดแปลงไปใช้ในงานกิจกรรมอย่างอื่นได้นะครับ ครับเป็นนี้นะครับผมอ๊อดนะครับสมจิตนะครับดิสพักดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาแนวทางนะครับ หรือเอาความรู้ <coughs> หรือเอาแขนงของสายวิชาชีพนะครับ หรือลักษณะความรู้ต่างๆ มาเผยแพร่นะครับ หรือมาแชร์ สี่ ช่องทาง TikTok นะครับ YouTube <coughs> Facebook Live และช่องเรียวนะครับ เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ท่านก็สามารถเข้ามานะครับแท็กหรือแอดมินหรือเข้ามาศึกษา หรือมาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ สี่ ช่องทาง เสร็จแล้วนะครับ เรามาสร้างกรอบลายชายแนว หรือมา trim มาเล็มมาเก็บลักษณะของกรอบต่างๆ จะเห็นนะครับการโค้งมนออกมาได้กึ่งของความสวยงามนะครับ อันนี้เป็นการทำงานในแนวแบบ <coughs> basic หรือจะใช้คำว่าคลาสสิกก็ได้นะครับ สวยหรูนะครับ เก๋เท่นะครับ ในสาย เค ที โอ Academy เสร็จแล้วเรามา run หรือมายกชั้นนะครับ เพื่อไล่ step ชั้นขึ้นไปนิดนึง หรือยกองศาฉากให้อยู่ลักษณะกึ่งกลางนะครับ หรือลักษณะของ crown area หรือรูปมงกุฎรูป heart นะครับ ในลักษณะตัว center การนำพาหรือการเอาหลักการหรือการ cut หรือการตัดในแนวของบ๊อบนะครับ หรือเป็นบ๊อบ basic บ๊อบพื้นฐานเนี่ยนะครับ เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนหลายท่านที่ชอบนะครับ ท่านก็สามารถนะครับเข้าไปศึกษา หรือลักษณะของการ ไฟฟ้านะครับ หรือหาในแนวทางนะครับ บางท่านอาจต้องการลักษณะของงานดัด อาจจะเป็นลักษณะของดัดปลายนิดเดียวนะครับนะใช้ volume หรือหลอดใหญ่ บางท่านที่ต้องการให้งุ้มงอหรือเป็นกึ่งของฟาร่า ท่านก็สามารถที่จะใช้ cooling หรือหลอดหลอดนะครับ อันนี้สามารถที่จะตัดหรือดีไซน์ได้ เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บในโซนของซีกด้านหน้า หรือการ cut หรือการตัดนะครับ ให้อยู่ระดับของคิ้ว ขอบลายในแนวที่เราสนของซิ่งหน้า เราพลิกมือนะครับ เราสะบัด cut เพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะกรอบของทรง ให้ครบปัดหรือให้เสยไปในโซนของซีกหลังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ สาม จุดนะครับ หนึ่ง ขอบของลายแนว สาม นะครับ ตัว center สี่ นะครับ การที่ดึงหรือการโน้มตัดโซนต่างๆ อันนี้ก็คือการนำพานะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิตดิสพักดี หรือ เค ที โอ by Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจนะครับ เราก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มีการคอมเมนต์แบบน่ารักเข้ามา อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไปเสร็จแล้วเรามาเก็บกรอบ กรอบในที่นี้ความหมายของอ๊อดก็คือจากโซนของซิกด้านหน้า ที่เราวางกรอบอยู่ระดับของคาง จากโซนของซิกด้านบ่านะครับ ที่เราตัด cut หรืออยู่ระดับบ่านะครับ จาก point ลายแนวในโซนของซิกด้านหลัง เราดึงนะครับ หรือโน้มหรือเป็น layer เข้ามาหา นะครับส่วนของซิกด้านหน้า point line แนวจุดต่างๆ เราสามารถที่จะ apply หรือดัดแปลงนะครับ หรือเอาแนวทางต่างๆนะครับ มา mix หรือมาผสมผสานหรือการทำงาน หรืองาน cut ในตามลักษณะของรูปแบบต่างๆ ได้ เสร็จแล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เรา half หรือแบ่งผมเป็นสองส่วน อาจจะเหมือนแตงโมนะครับ ผ่าซีกเลยได้มานะครับ เราก็ซ้ายขวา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 ครับ การไล่อย่างเงี้ยนะครับเป็นหลักการเลยนะครับ ส่วนการที่ออสบอกแล้วว่าสามารถที่จะใช้นะครับในงานดัดดิจิตอลหรือเป็น digital perm หรือดัดระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับ เป็นแนวทางเลยนะครับนะหลายท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านก็สามารถเอาหลักการหรือการทำงานในรูปแบบนะครับของ เค ที โอ Academy เนี่ยนะครับไปใช้ในลักษณะของงาน permanent เลย สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow นะครับ หรือการ dry หรือการเป่าเซตหรือการจัดทรงนะครับ ก่อนที่เราจะนะครับที่เราจะเป่าหรือการที่เราจะใช้ cooling หลอดลอนหรือใช้แปรงโคมได เราใช้เป็น finger นะครับหรือเป่าให้แห้งนิดนึง เพื่อให้ลักษณะของการทำงานสะดวกขึ้นนะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านหลายเข้าเข้ามาแล้วนะครับ อยากศึกษานะครับ อยากจะเรียนรู้อีกนะครับ อย่าลืมนะครับเพียงท่าน add นะครับเอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิต หรือออส TikTok นะครับอาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกคืองาน cut นะครับตอนที่ สอง งาน blow dry สามนะครับก็คืองานตัดผมหญิงตัดผมชายสี่นะครับงานเรียนรู้ในแขนงต่างๆเก้าผมทำสียืดดัดทุกทุกอย่างนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง TikTok นะครับ เพียงพิมพ์คำว่านะครับ at นะครับหรือออสสมจิตนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษานะครับ แล้วก็เรียนรู้ได้ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆนะครับ จากงานศึกษาจากงานเรียนรู้นะครับ จากงานที่เราเป็นครูนะครับ เรามา apply มาดัดแปลงหรือมาลงทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ ทุกๆท่านที่ชอบในแขนงของสายวิชาชีพ หลาย ๆ ท่านที่ชอบงานในลักษณะของงานศึกษา หลาย ๆ ท่านนะครับ พึงพอใจในลักษณะของงานเรียนรู้ ท่านก็สามารถที่จะแท็กหรือแอดมินเข้ามาศึกษาและเรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ ส่วนทาง YouTube นะครับ หลายท่านนะครับ พึงพอใจ อยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้ต่อนะครับ อย่าลืมนะครับ เพียงท่านพิมพ์คำว่านะครับ อาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับนะนะครับ อันนี้จะเป็นอาจจะเป็นลักษณะของการครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ที่เรามีโอกาสนะครับไปศึกษาไปพัฒนา หรือเอาหลักการนะครับในและต่างประเทศ อาจจะเป็นอังกฤษนะครับ อเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีนะครับออสนำพานะครับเอาเทคนิคของการกัดคัดหรือการตัดนะครับ หรือการเรียนรู้ในแขนงสายวิชาชีพ ที่ได้มีโอกาสไปศึกษาและเรียนรู้พัฒนามาครับ จากอดีตนะครับเราเคยเป็นครูสอนมา ห้าสิบ ปี ที่โรงเรียนเสริมสวยนะครับ หรือโรงเรียนสอนตัดผมตัดเสื้อ นุชนาถบางลำพูบางขุนพรหมของอาจารย์นุชนาถสิทธิสรเดชนะครับ ท่านได้มีเมตตาแล้วก็นำพาเราไปแข่งนะครับไปเรียนหรือไปโชว์หรือลักษณะของสถานที่ต่างๆ อาจจะเป็นอังกฤษนะครับฝรั่งเศส อิตาลีอเมริกา แล้วเราก็เอานำพาเทคนิคของงาน cut หรืองานตัดหรืองานเรียนรู้นะครับมาแชร์หรือลักษณะของงานมา plan ในลักษณะกึ่งของโรงเรียน สุดท้ายนะครับ finish เราก็มาจบงานอยู่ที่นะครับ เค ที โอ by Academy นะครับเรามาเผยแพร่มาแชร์ หรือมาแบ่งปันนะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านที่ท่านชอบแขนงของสายวิชาชีพนะครับ ท่านก็สามารถพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube สุดท้ายออสมีน้องใหม่มาแรงนะครับทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเขาเปิดกว้างนะครับ เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องตลอดจนแขนงสายวิชาชีพนะครับในลักษณะของความรู้หรือท่านมีหรือที่เราตัดนะครับในลักษณะของทรงมอสหรือเป็นมอส
จากที่เรามีคัด
hair freestyle นะครับเสร็จแล้วจบงานเรามาดูเทคนิค ของการ blow นะครับของการไดในแนวของทรงมอสหรือเป็นมอส hair freestyle นะครับว่าออสสมจิตนะครับดิสพักดีหรือ เค ที โอ by Academy เราไดลักษณะอย่างไรนะครับ จุดแรกนะครับเรานำพาในลักษณะของการ blow การไดหรือการลักษณะของการทำงานในโซนของซีกด้านข้าง ตลอดจนถึงขอบปลายชายแนวปีกซ้ายปีกขวานะครับ เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนของซีกด้านหลัง โดยการใช้แปรงนะครับหรือซ้ายกลางนะครับหรือเป็นกึ่งของ cooling หลอดลอนจะออกมาได้เป็นกึ่งของสปริงหรือกึ่งลักษณะของความสวยงามครับ อันนี้เป็นการทำงานดีกว่านะครับที่ออสสมจิตดิสพักดีหรือ เค ที โอ by Academy นะครับเอาแนวในอดีตการ ความหมายของผมก็คือทรงมอสนะครับ แต่ตาหลังนี้เขามาประยุกต์คือเป็นมอสสไลด์จากการที่เรา cut หรือการตัดในลักษณะเป็นแนวกึ่งของ straight หรือเป็นแนวเส้นตรงเราก็มาสไลด์หรือมาแซกของปลายผม หรือการเป็น layer นะครับหรือเป็น layer cut อันนี้ก็คือการสไลด์หรือการซอยในกึ่งของผมมอสหรือเป็นแนวของวัยรุ่นทั่วไปนะครับ การ apply เราสามารถที่จะรวมหรือนะครับดัดแปลงได้ เสร็จแล้วนะครับจะเห็นนะครับออสใช้เป็นลักษณะหลอดลอน หรือตั้งฉากออกมานะครับ พอปล่อยปั๊บจะเป็นหลอดลอนหรือเป็นกึ่งของ cooling ออกมากึ่งของความสวยงาม ครับเป็นการเรียนรู้ดีกว่านะครับว้าวอูแม่เจ้านะครับสปริงออกมาได้สวยนะครับเสร็จแล้วออสมาม้วนในลักษณะโซนของทิศด้านหน้า เก็บไว้ก่อนนะครับ ความหมายก็คือหลังจากที่เราไดเสร็จแล้ว เรามาปัดนะครับ อันนี้เขาจะเป็นสปริงโดยอัตโนมัติ เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย ขอบปลายชายแนวนะครับ เหมือนกับเราทานข้าวนะ <laughs> เราทำทีละ section วางที step วางทีละลายวางทีละแนว เพื่อลักษณะของการสร้างกรอบลายชายแนวออกมาลักษณะกึ่งของความสวยงาม การไดในกึ่งของ cooling เนี่ยเราสามารถที่จะ apply หรือดัดแปลงในลักษณะสิ่งต่างๆ ความหมายของออสก็คือการที่เราดึงลงงุ้มนะครับหรือลักษณะของการโค้งงอนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหรือเป็นหลักการการทำงานนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตนะครับดิสพักดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานในรูปลักษณ์หรืองานเรียนรู้ในแขนงของทรงมอสหรือมอส hair freestyle นะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ หรือมา pan นะครับสี่ช่องทางนะครับ TikTok Facebook Live และช่อง Reel นะครับนะครับ หลาย ๆ ท่านเข้ามาแล้วท่านก็สามารถเข้าไปศึกษา และก็เรียนรู้ได้นะครับทางช่องนะครับสี่ช่องทางไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ และอย่าลืมนะครับอ๊อดนะครับ <coughs> มีทางช่อง <coughs> YouTube นะครับหรือลักษณะของงานเรียนรู้หลายท่านนะครับ อยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้อีกนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube นะครับครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดรูปหัวใจ กดการแจ้งเตือนนะครับ เราก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังหรือเป็นการทำงานในรูปแบบนะครับ เค ที โอ Academy สุดท้ายเราจะเห็นนะครับลอนหรือหลอดหรือหรือทรงออกมาได้กึ่งของสปริงมากนะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้ต่อนะครับ อย่าลืมนะครับ เพียงท่าน add ไปทางช่อง TikTok เอกมครับ S O M J I T นะครับ TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday แต่ละวันอ๊อดเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆนะครับ มีการ pan มีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday ทาง YouTube เพียงท่านพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมทาง YouTube ส่วนทางช่องน้องใหม่นะครับ ทางช่อง Reel นะครับ ตรงนี้ท่านนะครับก็สามารถที่จะก็เรียก present หรือ content งานได้นะครับ ทางช่อง Reel นะครับ สุดท้ายเราจะเห็นนะครับหลอดลอน หรือเป็นกึ่งของ cooling นะครับหรือเป็นลักษณะรอยแนว หรือลักษณะของทรงเป็นทรงมอสหรือ hair freestyle ออกมาได้ลักษณะของความเด่นชัดหรือการสวยงาม ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิตดิสพักดี เค ที โอ